ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเวลาอัดวิดีโอจะต้องอยู่แต่ในรถนะคะ ก็คือว่า ก็ไปเอาครีมไปดูครีมไปทำอะไรให้แบบว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยให้มันคลี่คลายนะ หมายถึง ทุกคนจะชอบบอกว่าทำไมขวดคอลลาเจนกดไม่ออก ขวดคอลลาเจนมีน้ำน้อยเกินไปหรือนู่นนี่นั่นนะคะ แก้ปัญหาแล้วโดยการ ทำเป็นขวดใสๆอย่างนี้ซะเลย นี่ นะคะ จะหมดปัญหาเรื่องครีมน้อยครีมอยู่ก้นขวดบ้างนู่นนี่นั่นจริงๆเนี่ยเราทำมาเนี่ยมันได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย ฉะนั้นกวางก็แก้ไขให้แล้วนะคะ โดยการที่เห็นกันไปเลยว่า ในนี้มีเนื้อครีมอยู่เท่าไหร่นะคะ ส่วนเรื่องตัว คอลลาเจน นะคะ กวางใช้คอลลาเจนธรรมชาติ คอลลาเจนธรรมชาติจะเป็นน้ำสีขาวใสๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งปกติจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม มัน ต่างกันไหมยังไง ไม่ได้ต่างกันค่ะ แต่คือว่าอันนี้เราทำเป็นสีใสๆอย่างนี้เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆนะคะเห็น ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็คือจะมีเม็ดยาสีแดงๆอยู่ จะได้ไม่ต้องมาถามว่า สีฟ้าเนี่ยเม็ดสีแดงๆเนี่ยมันคืออะไร มีไหมเม็ดสีแดงๆนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำให้เห็นกันไปเลยแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นคอลลาเจนนะคะคุณภาพก็ดีเหมือนเดิมนะคะ อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าอันนี้เป็น คอลลาเจนที่ไม่ได้สกัดจาก อะไรคือหมายถึงว่าเป็นคอลลาเจนเขาเรียกว่าอะไรอะคอลลาเจนธรรมชาตินะคะ 100% ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนกวางก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องงงแล้วก็ว่าไม่ต้องตกใจกันนะคะ ก็จะได้เห็นไปเลยว่าปริมาณมันเท่าไหร่ยังไง มีผงมีสารมีอะไรไหมบางคนแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันมากไหมจริงๆอ่ะส่วนน้อยนะคะที่พูดกันมา แต่ว่าเราก็อยากจะเปลี่ยนอะไรให้แบบ แบบมันแฟร์กับลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะได้เห็นไปเลยนะคะว่า เราเนี่ยกรอกมาเนี่ยเต็มขวดนะคะ ทางโรงงานเขาก็บรรจุมาให้แบบนี้นะคะ ฉะนั้นก็จะได้หมดปัญหาเรื่องแบบนี้ไปนะคะ โอเคนะคะ มาชี้แจงให้เพื่อนๆทราบว่าจะขอเปลี่ยนขวดคอลลาเจนใหม่นะคะ กับขวดเซรั่ม บ๊ายบาย